ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกับผมเช่นเคยครับโจ้นะครับวันนี้ หลังจากที่จบภารกิจนะครับจัดส่งเจ้าแคทสามหนึ่งสาม ซี ซี อาร์ นะนะครับไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ไหนๆก็แต่งตัวอุปกรณ์ ไร้สด ครบนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดู การซ่อมบำรุงระบบต่างๆนะครับของ รถนะครับที่เราได้ทำการซื้อขายกับทางลูกค้านะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆมาชมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกับกล้องนะครับผม อ่ะนะครับก็วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานนะครับ ก็วันนี้ อยู่กันที่สามบล็อกเลยนะครับก็มีมักไฟซุปเปอร์ นะครับสองบล็อกเลยนะครับแล้วก็ แซด เอ็กซ์ นะครับ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับวันนี้ก็เดินทางไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็ทีมช่างกำลังทำการประกอบโซ่นะครับหลังจากที่เรา ตรวจเช็คระบบช่วงล่างกันนะครับ ตอนนี้ก็จะดูนะครับตอนนี้ทำการต่ออาร์มให้ใหม่นะครับให้ยาวนะครับ นี่กำลังตีโซ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า บริษัทบางนาทำอะไรให้บ้างนะ ช่างช่าง ช่างครับ อ่าพอดีอยากจะติดต่อไปให้ทำแอร์ให้หน่อยนะครับ นะครับ แอร์ที่บ้านมันไม่ค่อยเย็นนะช่าง ช่างพอจะว่างไปทำให้ได้ไหมครับ อ๋อไม่ว่างเลยใช่ไหมครับ ว่าจะไปจูนให้หน่อยครับ แอร์มันไม่ค่อยฉ่ำอะช่าง แล้วมันมีเสียงดังด้วยนะช่างนะ ที่ห้องอ่ะ
สงสัยแอร์จะตาย
แอร์เริ่มเก่าแล้วช่าง นะครับก็ ระบบบูชสลักนะครับวันนี้เราจะมากันแบบสาระเลยนะครับบูชสลักนะครับเห็นไหมครับทุกจุดนะครับเราก็ทำการ อ่าทำให้ใหม่นะครับพร้อมกับซีลกระบอกนะครับตัวนี้ มีระบบลายมาเจาะมาด้วยนะครับนี่ แล้วก็ซีลกระบอกครับเราก็ เปลี่ยนให้นะครับ นี่ ระบบช่วงล่างนะครับ บูชสลักนะครับเปลี่ยนใหม่นะนะครับ นี่ครับบูชสลักนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ นะครับสลักใหม่นะครับ ก็คืออยู่ในราคาที่เราทำการตกลงกันไว้นะครับ รวมถึงลูกสปอเก็ตนะครับ ทำให้ใหม่เลย ระบบรั่วซึมต่างๆนะครับทำให้ใหม่ ถังโซล่านะครับไฮดรอลิกนะครับตอนล้างนะครับระบบ นี่ ระบบไส้กรองนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไส้กรอง แบบเทลลี่นะครับ ทำสวยกิ๊บเลยนะครับ อ่ะนะครับ
มาถึงวงการโซน
ทำให้เรียบร้อยนะครับ
ทำกระเป๋าขายนะคะเป็นกระเป๋ากระจูดนะสวยงามมากเลยทีเดียวพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะวันอาทิตย์นี้ค่ะลูกค้าสามารถติดตามได้ทางรายการลูกทุ่งสปอร์ตนะคะ
ตอนนี้ก็นัดเลิกลูกค้าครับออกวันอังคารหน้านะครับ ก็น่าจะสูสีครับ ระบบต่างๆนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ
นะคะคุณสาเกตนครนะคะบอกว่าขอ
อันนี้เป็น แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับนี่ครับรวมถึงแบตเตอรี่นะครับทำก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แอร์ฟิล์มนะครับ นี่ครับ แอร์นี่ก็ล้างแล้วนะครับนี่
ศูนย์แปดเก้า
ครับน้ำแอร์หยดติ๋งๆเลยนะครับ
หนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวทีมช่าง
ข้าวแกงไก่หมูกรอบนะครับ
ส่วนระบบรั่วซึมต่างๆ
นะ หกห้าบาท
ระบบรั่วซึมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นซีล control มือนะครับนี่
ส่งสองห่อขึ้นไปห่อละเจ็ดสิบบาทนะครับติดต่อคุณหวานได้เลยศูนย์แปดห้า
ครับก็เปลี่ยนนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ
ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดห้าห้าครับศูนย์แปดห้าศูนย์หกหนึ่งแปดแปดห้าห้าครับ
นี่ครับ ซีลอ่านี่คือเราต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ เปลี่ยนหมดเลยนะครับ
น้ำพริกยกซดนะฮะแซ่บถึงเครื่องนะครับเขาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดนะครับ
เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ติดวิทยุให้ใหม่นะครับ
เริ่มแปดสิบห้ากรัมและเก้าสิบห้าบาทติดต่อคุณลี่เลยศูนย์หกห้า
แอร์นะครับแอร์เย็นเฉียบตับนะครับ ก็ต่อไปครับก็จะเข้าอ่าสู่โหมด
ห้าเก้าห้าเก้าครับ
นะครับทำการตกแต่งนะครับนี่ซีลกระบอกทุกกระบอกนะครับ
ศูนย์หกห้าแปดสองแปด ห้าเก้าห้าเก้านะครับ
แล้วก็รูนะครับทำการคว้านให้ใหม่นะครับ
สดนะครับ
นี่
ข้าว
ซีลกระบอกนะครับ
ครัวข้าวปาร์ตี้นะครับอาหารปาร์ตี้กินทุกอย่างข้าวเหนียว
นี่เปลี่ยนใหม่ครับ นี่ นะครับแล้วเรามาดู Mark Five กันนะครับ อันนี้เป็น แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับนี่ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับระบบ arm ก็ต่อให้นะครับต่อให้แบบมาตรฐานเลยนะครับ นี่ arm ต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบมงลงมงกีนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดู อ่า Mark Five นะครับตัวนี้เป็น Mark Five Super นะครับตัวนี้นะครับก็ปั๊มโซล่าครับ เครื่องไม่รั่วนะครับนี่ครับอันนี้ยังไม่ได้อัดฉีดนะครับพี่น้องดูได้เลยนะครับนี่สำหรับ Mark Five Super นะครับนี่ นะครับ นะครับนี่ นี่ครับนี่คือขั้นตอนของเราตรวจเช็คนะครับอ่าถ้าเทอร์โบไม่ดีนะครับก็ต้องทำการอ่าเปลี่ยนนะครับอันนี้เปลี่ยนไส้นะครับ แล้วก็ปั๊มโซล่านะครับขอทำการตรวจเช็คนะครับนี่คือปั๊มโซล่านะครับของปั๊มโซล่าแล้วก็หัวฉีดครับ นี่ครับตรวจเช็คมาเรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้คือตรวจเช็คมาเรียบร้อยนะครับของเราก็ ใช้ อ่าร้านเช็คปั๊มนะครับ ชื่อดังนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบอ่า ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวก็ต้องทำการ อ่าเปลี่ยนชุดชุดซ่อมหรือว่าชุด O-ring นะครับเพราะว่าชุด O-ring นี้จะชอบรั่วนะครับ แต่ไอ้บล็อกนิ้วอะไรพวกนี้ ถ้าสวยก็ใช้อย่างเดิมครับถ้าไม่ดีก็ทำการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดของกระบอกของเขานะครับ แกนแกนนี้เราส่งไปอาร์คโคมใช่ไหมช่าง ครับแกนแกนนี้เราไปอาร์คโคมอยู่ ครับเดี๋ยวเอารอแกนกระบอกมานะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวรถนะครับ นี่อันนี้ช่างเขาก็กำลังประกอบอ่า แอร์นะครับ นี่ นี่นะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำก็ทำการล้าง ล้างเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่ล้างแล้วนะครับหม้อน้ำ นะครับ หม้อน้ำนี่ล้างแล้วนะครับแล้วก็ ออยนะครับ นี่ ออยไฮดรอลิก พอเวลาตรวจเช็คก็ต้องตรวจเช็คอย่างนี้เลยนะครับต้องถอดทุกอย่างมาครับส่วนเอวนะครับเอวคันนี้ก็ ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ส่งซ่อมแล้วก็เอาย้อนกลับมาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเริ่มประกอบนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆกล่องนะครับนี่ อันนี้คือฐานของอ่า ระบบไฟฟ้านะครับหรือว่าฐานของกล่อง เราก็ส่วนตัวกล่องมันก็ถอดไปตรวจเช็คนะครับ ก็เหลือฐานไว้นะครับ นะครับอ่าแล้วก็ด้านข้างของเราก็จะเป็น Mark Five Super เหมือนกันนะครับ Mark Five Super เหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ เก้า อันนี้ก็น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ครับแกนนะครับแกนก็จะทำการเตรียม เตรียมส่งอาร์คโคมนะครับ นี่ครับแกน นี่ นะครับส่วนระบบไฟฟ้านี่ตรวจเช็คมาแล้วนะครับนี่กล่อง นะครับกล่องไฟฟ้าตรวจเช็คมาแล้วนะครับ นี่ก็ กล่องแอร์นะครับก็ทำการประกอบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะ อ่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ครับถังโซล่านะครับถังโซล่าก็ทำการ อ่าล้างนะอันนี้ถังไฮดรอลิกนะครับ นี่ นะครับ นี่ เสร็จสับเรียบร้อย ครับระบบไส้กรองนะครับ ทำเรียบร้อยนะครับถังอ่า โซ ไอ หม้อน้ำนะครับก็ล้างเช่นเคยนะครับนี่ ตอนนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ แต่คันนั้นพ่นแล้วนะครับ แล้วก็พวกสนิมรั่วซึมต่างๆครับก็ ทำให้เรียบร้อยนะครับบูสลักนะครับ บูสลักทำนะครับแล้วก็ คว้านนะครับ รูใหม่นะครับแล้วก็สันตรงนี้นะครับจะชอบแตกนะครับถ้าบานนี้ก็ต้องทำการเคลียร์ออกใหม่นะครับแล้วก็เชื่อมเข้าไปใหม่นะครับ คือเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ คือทุกอย่างนะครับทำให้ใหม่หมดเลย นะครับสำหรับ Mark Five Super นะครับนี่ ฟูดนะครับเห็นไหมครับ ฟูดเปลี่ยนใหม่ นะครับส่วน ช่วงล่างนะครับ ก็ทำการเสริมให้เรียบร้อยนะครับ เสริมให้นะครับไม่ให้มันไม่ให้มันห่างหรือว่ามันอ้านะครับในอนาคตนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยเลยนะครับซองนะครับก็เสริมให้นะครับ นี่ ก็คือทำให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ครับก็จะเหลืออุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ก็จะเหลือบันไดนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนของช่างสีเขานะครับ แล้วก็ตูดนะครับ หรือว่าเบรท้ายนะครับนี่ก็ล้างทาสีให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย นะครับก็พร้อมประกอบขึ้นนะครับ เรียบร้อย นะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ ครับก็เป็นนั้นว่า เสร็จสรรพพิธีนะครับก็สำหรับการพาพี่ๆน้องๆนะครับ ดูขั้นตอนต่างๆของการซ่อมบำรุงนะครับ นี่ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบ นะครับรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมงานบริการหลังการขายนะครับพร้อมกับงาน ตรวจเช็คสภาพนะครับนี่ ก็เมื่อกี้ ตีโซ่นี่อาจจะมีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พร้อมจะใส่บุ้งกีครับ เมื่อกี้เราก็ อัด ตีประกอบโซ่นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เหลือจะใส่บุ้งกี นะครับ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ชื่นชอบนะครับใน อ่า ชื่นชอบในด้าน อ่าชื่นชอบสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า แมคโครขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับหรือว่าชื่นชอบในรถน้ำรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับก็ยิงตรงหาผมเลยนะครับน้องเอิร์ธอ่าผมโจ้นะครับหรือว่าบางทีก็น้องเอิร์ธรับนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ว่าท่านต้องการรุ่นไหนนะครับ จะเป็นสินค้าประเภทใดนะครับ นี่ ครับนี่เขาก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะมาล้างครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้นะ ไปดูก่อน แล้วก็จะล้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กับกล้อง ครับก็ หลังจากที่พาพี่ๆน้องๆเยี่ยมชมนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับก็ขอฝาก เพจน้อยๆนะครับ ของเราไว้ด้วยนะครับพร้อมกับฝากทีมงานเล็กๆนะครับของบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับ ครับผู้นำเข้า รถขุดแท้จากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมงานบริการหลังการขายนะครับ พร้อมกับงานตรวจเช็คสภาพต่างๆนะครับก่อนที่จะจะส่งถึงมือ ท่านลูกค้านะครับก็ ท่านสนใจรุ่นไหนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับตามเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดนะครับก็ผมกับน้องเอิร์ธนะครับก็ รอบริการท่านอยู่นะครับนี่นะครับคันเมื่อกี้นะครับหลังจากที่ นะครับ เราตีโซ่กันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก็ พอเราตีโซ่ประกอบเสร็จสับนะครับก็จะมาทำการล้างอัดฉีดนะครับเพื่อจะส่งมอบให้ช่างสีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องครับนะครับพอเวลาเราล้างเสร็จสับเรียบร้อยนะไม่ใช่พอเราประกอบเสร็จสับเรียบร้อยอืมนะครับก็ต้องล้างครับล้างพวกคราบ น้ำมกน้ำมันออกนะครับเพื่อจะส่งมอบให้กับ ทีมงานช่างสีนะครับ นี่เมื่อกี้เราตีโซ่กันตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับ ตีโซ่แล้วก็อัด จระวงจระบีนะครับก็ออกมาแบบนี้ครับ นี่ เราต้องทำการล้างอัดฉีดนะครับ ครับ เราล้างอัดฉีดเสร็จนะครับก็จะส่งมอบไปถึงแผนกช่างสีนะครับ ก็ยังเหลือกันอีกอยู่สองคันนะครับ ที่งานช่างสีนะครับ นี่ นะครับนี่คันนี้ก็ รอแกนกระบอกครับ ก็หลังจากที่เราได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อ่า นะครับบอกก็ว่างหนึ่งบล็อกครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ เอาอีกคันหนึ่งเข้ากันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับขอฝาก ไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหา รถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมงานบริการงานขาย นะครับ ก็อย่าลืมครับ ขอฝากบริษัท เล็กๆนะครับทีมงานน้อยๆนะครับ บริษัทบางนาแทรคเตอร์ แล้วก็บริษัทบางนามอเตอร์นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับสำหรับรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับ นะครับชอบรุ่นไหนนะครับสเปคไหนก็กิ้งก้างกันเข้ามาครับตามเบอร์โทรนั้นเลยนะครับที่ขึ้นที่หน้าเพจนะครับ ผมกับน้องเอิร์ธยินดีรับใช้นะครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้นะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับสุดท้ายนี้นะครับผมโจ้นะครับก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ แล้วเราพบกันนะครับคลิปหน้านะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเพจน้อยๆของเราไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ ทีมงานพ่อตาครับนี่ทีมงานพ่อตา นะครับอันนี้ทีมงานสร้างโซ่ครับ นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมครับ คิดถึงรถขุดนำเข้า แท้จากญี่ปุ่นนะครับ คิดถึงเราครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับ เราพร้อมบริการท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางงานทางด้านภาคสนามนะครับงานซ่อมบำรุงใหญ่ต่างๆนะครับการตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับตอบช้า รับช้าไม่ได้รับมั่งนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆไว้ณที่นี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ